ต่อให้เราจะนำเสนอข่าวชายแดนข่าวการเมืองแต่หนึ่งในข่าวที่
ฮะ อืม
ยังไม่หายไปไหนก็คือข่าวเกี่ยวกับวงการวัดคุณผู้ชมวงการสงฆ์นี่แหละ
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้ชาวบ้านที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาคัดค้านกันคัดค้านรักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่ที่ทางวัดเนี่ยไปสรรหามาจากวัดอื่น
ค่ะ
อืม
ทีนี้ระหว่างเขารวมตัวกันอยู่มีเก๋งปริศนาพุ่งฝ่าเข้ามาเลยฮะ
อืม
ชาวบ้านล้อมเลยคุณผู้ชม
ฮะชนไปแล้วนี่
คือ ชนไปแล้ว
ครับ
ชนคุณป้าท่านหนึ่งที่มาร่วมชุมนุมจนได้รับบาดเจ็บครับนี่เกิดขึ้น สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้นะที่วัดสโมสรสันนิบาตหรือว่าวัดนาแลในอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เป็นกระบะหรือเปล่า
เออเออใช่ใช่เออถ้าคันนี้ใช่
ใช่ไหมลักษณะเป็นกระบะใช่ไหมพี่เอิร์ธ ชาวบ้านเขามารวมตัวคัดค้านการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่ครับที่เจ้าคณะตำบลไป สรรหามาจากวัดอื่นแต่แล้วเกิดเหตุไม่คาดคิด
เฮ้ยดอมมันน่าจะมีหลายคันว่ะคันนี้เก๋งว่ะดอมเมื่อกี้กระบะคันนี้เก๋งอ่าอ่า
อ๋อ โอ้แสดงว่ามาหลายคันจริงด้วย
ครับ
แล้วผู้ชายคนหนึ่งที่ขับเก๋งคันนี้ ฝ่าเข้ามากลางวงชาวบ้านไปชน พี่อุไรพรวัยห้าสิบเจ็ดบาดเจ็บไปซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการชนโดยเจตนาหรือว่าโดยอุบัติเหตุนะแต่มันทำให้สถานการณ์เนี่ยตึงเครียดกว่าเดิมครับชาวบ้านก็มาล้อมไว้แล้วก็ทุบรถด่าคนขับเนี่ยตำรวจกับฝ่ายปกครองต้องเข้ามา เป็นตัวกลางมาคอยห้ามครับไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงสุดท้ายเมื่อรถเก๋งหลุดวงล้อมชาวบ้านก็ พยายามขับไล่ออกไปแล้วคันรถคันนี้ก็ขับหนีออกจากวัดทันทีครับ พี่อุไรพรที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาเป็นแผลบวมช้ำนะที่ขาซ้ายต้องแจ้งความครับไปเลยที่สถานีตำรวจภูธรสิชลจะดำเนินคดีกับชายคนขับรถเก๋ง โดยสถานการณ์ที่วัดแห่งนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า มันตึงเครียดมา สี่ห้า เดือนแล้วนะเพราะชาวบ้านเขาเห็นความไม่ชอบมาพากลในการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่เพราะมีวัดปฏิบัติที่ไม่น่าเคารพศรัทธาในมุมมองของชาวบ้านกลุ่มนี้โอ้นี่เอามาเป็นป้ายมาขึงไว้เลยอ่ะ แล้วชาวบ้านก็เกรงว่าจะเป็นการเข้ามาครอบงำวัด และมันจะไปกระทบกับเงินเกือบยี่สิบล้านบาทของวัดอาจถูกนำไปใช้แบบไม่ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ถูกต้องจะขัดต่อคำสั่งเสียของหลวงพ่อเพชรซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดครับชาวบ้านก็เลยร้องเรียนไปยังเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าคณะภาคสิบหกแล้วตอนนี้รอผลการประชุมคณะสงฆ์เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ให้เกิดความขัดแย้งและเดี๋ยวมันจะขยายวงกว้างไปมากกว่าเดิมครับอาจจะต้องให้ผู้นำท้องถิ่นหรือว่าตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่มาช่วยประสานนะครับ